ไทยรวมเนื้อชาติไทย
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านทุกๆวันพฤหัสบดีภาคบ่าย เราจะมีการจัดกิจกรรมลูกเสือ ซึ่งกิจกรรมลูกเสือของโรงเรียนบ้านดอนสารัตราชอุทิศอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา เป็นไปด้วยความสนุกสนานเฮฮาแบบมีสาระและระเบียบวินัยปลูกฝังให้ผู้เรียนมีใจรักและเทิดทูนในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ปฏิบัติตามกฎและคำปฏิญาณของลูกเสือ มาเรียนลูกเสือด้วยกันนะครับ รับรองสนุกแน่
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก